โทษทีนะ พ่อกับแม่พี่ตื่นเต้นไปหน่อย พี่ไม่เคยพาใครเข้าบ้าน
ไม่เป็นไรหรอกครับน่ารักดีออก
หมายก็น่ารัก
นี่หยุดชมมาสักทีจะได้ไหม ถ้าไม่ติดเพดานนี่ไมค์แทบจะลอยออกไปแล้วเนี่ย
เพราะแฟนพี่มันน่ารักขนาดนี้ทำไมครับ
โอ้
อืม
ก็รู้ว่าน่ารัก แต่เก็บไว้ในใจได้ไหมแบบไม่จำเป็นต้องพูดตลอดอ่ะ เออนี่พี่ไนท์ พี่รู้ไหมหลังจากที่มาช่วยชีวิตพี่เสร็จอะ
อืม
มายก็รีบตามไปที่โรงพยาบาลเลยนะ แต่พอไปอะก็ไม่เจอพี่ซะละ
พี่ก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าเราจะหากันและกันจนเจอ
แต่มายจำพี่ได้ก่อนนะ
ทำไมคิดว่าจำได้ก่อน
เอ้า ก็วันรับน้องไง
มาจำได้เหรอ
จำได้ดิ แต่ถึงไม่ค่อยแน่ใจก็เหอะแต่ใครจะลืมคนไข้คนแรกของตัวเองลงล่ะ รู้ป่าวว่ามายอะ แอบมองพี่ตลอดเลยนะ แต่ว่าพี่เองนั่นแหละ จำมายไม่ได้ แย่มาก
เฮ้ย พี่จำได้จำได้ก่อนอีก
เอ้าแล้วทำไมตอนนั้นถึงแกล้งทำเป็นจำไม่ได้อะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
โอ้ยมันเขิน
อืม
ไหนได้เที่ยวใหญ่นะ
ก็แฟนเขาน่ารักเนี่ย
แล้ว
อืม
ถ้าพี่ไม่อยากเป็นแค่แฟน
ยังไงอะ
ถ้าไม่เรียนจบ เราแต่งงานกันนะ
พี่ไนท์
พี่รักไม้นะครับ
อืม แกล้งมายเหรอ
ไม่แกล้งแหละ
แล้วเดี๋ยวคนเห็น ไป